ตอนนี้เราอยู่ที่สตูอาเซไฮซึ่งตอนนี้เราอยู่กับพี่ไบค์ด้วยนี่นี่นี่ตอนนี้เราใช้เจ้าตัว เอส ไฟว์ Mark ทู บวกเลนส์ สิบแปด มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ในการถือถ่ายแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยการสั่นนะครับ ถ้าถือถ่ายมันเป็นยังไงบ้าง นี่ แล้วก็ลองโฟกัสนะครับ นี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยโฟกัสดี ดีมาก ดีกว่าเดิม ประทับใจครับพี่เห็น
แน่นอนนะตัวนี้เรียกว่าแก้ทุกปัญหาให้เราไปหมดแล้ว เหลือแค่เรื่อง crop ที่ไม่เป็นปัญหากับเรา เพราะเราเอาไปถ่ายรูป
อ่า กันสั่น
พี่ไบร์ท
ไม่ใช่กันสั่น
พี่ไบร์ทแล้ว
Phase
โฟกัส
เบอร์ที่
Detection เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุด
พี่ปรินส่งมาเนี่ยคือให้พาย
เป็นไฮบริด
ใช่
เบอร์
hybrid phase detection
เปิดเปิดดูก่อนใช่มันเป็นบอก
อันนี้เป็นไมค์ในตัวด้วย
ใช่ แล้วก็ลองฟังดูว่าได้ยินเสียงพัดลมกันไหมที่มีคนสงสัยเมื่อคืนว่า
ตอนนี้คือมีอะไรที่เขาบ้างมีแค่ R R มาทู
เอาพัดลมขึ้นไปอยู่บนหัวกล้องอะ่ะ
อ่า
แล้วมันจะได้ยินเสียงพัดลมไหม
อ๋อแล้วพี่ไบร์ทจะเดี๋ยวค่อย
จริงๆกราฟมันก็ไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพี่ทยอยส่งให้
ใช่ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับเจ้าตัวไฟล์วิดีโอ เอส ไฟว์ Mark ทู อ๋อ ตอนนี้ถ่ายเป็น เอ็ม โอ วี โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิต สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ
ซึ่งเฟิร์สจะเกรดเอง
เราไม่ได้ถ่ายหรอก เราไม่ได้ถ่ายหรอก
ใส่บิดไปทำไมเนี่ย